สวัสดีครับพบกับผมนะครับที่ช่อง Tony Posh Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง วิธีการชำระหนี้กยศนะครับผมผ่านแอปกยศ Connect นะครับก็เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ลองทดลองใช้แล้วนะครับก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับต้องมีตัวนี้คือบัตรประชาชนนะครับผมแล้วก็อีกอันนึง ก็คือเราจะต้องไปโหลดแอปนะครับผมถ้าใครใช้ iOS นะครับก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมอันนี้ผมกรณีที่ผมใช้ iPad เนาะผมก็ดาวน์โหลดได้เลย โอเคหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็กด Open นะครับผม นะครับแล้วเราก็เลื่อนไปนะครับดูหัวข้อนะครับก็จะมีตรวจสอบยอดหนี้นะครับชำระเงิน นะครับแล้วก็การแจ้งเตือนจากนั้นเรากดที่เข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องไปกดที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับแล้วก็ลงกดที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ระบบจะเด้งมาที่ให้ให้กรอกข้อมูลนะครับเราก็ใส่ข้อมูลไปนะครับเลขบัตรประชาชนนะครับเลขด้านหน้าบัตรนี่แหละก็คือ จะเอาไว้รับรหัส โอ ที พี นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสเพื่อความปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นกดยืนยันยินยอมแล้วก็กดตกลงกดตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับผม ถ้า ใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะ เด้งไปที่ให้ เลือกว่าจะส่งไปทางอีเมล หรือว่าให้ส่งไปทางเบอร์มือถือนะครับผม ให้เราติ๊กว่าเบอร์มือถือแล้วหลังจากนั้นระบบจะส่งรหัสหกหลักนะครับมาให้ที่ตัวเครื่อง นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอารหัสหกหลักเนี้ย ไปใส่ นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะตั้งรหัสพินนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับผมกรณีที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็คือผมก็จะใส่เลขบัตรประชาชนเนี่ยผมขอตัวไปใส่ก่อนแป๊บหนึ่งโอเคนะครับหลังจากเรา ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับก็คือใส่เลขบัตรประชาชนพร้อมรหัสผ่านที่เราตั้งเรียบร้อยนะครับผมระบบก็จะแจ้งขึ้นว่าจะช่องทางการรับรหัส โอ ที พี เนี่ยเราจะส่งไปทางอีเมลหรือเลือกเบอร์โทรสำหรับผมเลือกเป็นที่เบอร์โทรนะครับผมผมก็กดรับรหัส โอ ที พี นะครับแล้วก็รอรหัสผ่านมาแล้วผมก็จะใส่รหัสผ่านนะครับผมขออนุญาตดูสักครู่หนึ่ง อ่าผมใส่รหัสไปเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็ตั้งรหัสพินนะครับผม ตามที่เราต้องการได้เลยหกหลักนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตั้งรหัสพินก่อนนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบหรือตั้งการตั้งรหัสพินเรียบร้อยนะครับผมก็ มันก็จะมีหน้าพวกนี้เด้งขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดดูได้นะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผมนะครับ ก็จะมียอดอยู่ที่ชำระไปเป็นเงินต้นทั้งหมดกี่บาทนะครับผมยอดกู้ทั้งหมดกี่บาท นะครับผมทีนี้วิธีการชำระเงินเนี่ย วิธีการชำระเงินเราก็กดตรงนี้นะครับผม ชำระเงินนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวเลขไปสมมุติเราจะชำระไป ห้าพัน บาทนะครับ แล้วเราก็กดชำระเงินนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่ คิว อาร์ Code นะครับ แล้วทีนี้เราก็ บันทึกไว้นะครับ เราก็บันทึกไว้ในตัวเครื่องนะฮะ บันทึกไว้นะครับผม อ่าเรียบร้อยหลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการชำระเงินในแอป เค ที บี Connect นะครับ ไปกัน โอเคครับแล้วเราก็ไปที่แอปกรุงไทย Next นะครับผมแล้วเราก็ไปกดตรงที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับตรงกลางเลยปุ่มใหญ่เลยนะครับแล้วมันก็เราเอามือถือไปจ่อที่ตรงสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่เราบันทึกไว้ใน iPad แล้วก็ระบบจะเด้งไปที่หน้าชำระเงินที่เราตั้งไว้คือ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะกดยืนยันได้เลยนะครับแล้วก็มันจะเด้งไปที่หน้ายืนยันทำรายการแล้วก็ก็เขียนนิดนึงว่ากยศ นะครับแล้วก็ยืนยันก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการชำระเงินกยศเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแอปกยศ Connect สำหรับใครที่ติดหนี้กยศอยู่นะครับผมผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับผมง่ายๆเพียงแค่โหลดแอปสามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปโหลดแอปแล้วเนี่ยสามารถทำตามข้อมูลที่ผมได้ทำให้ดูไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมถ้ายังไงใครที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเป็นไงก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้ที่ช่อง Tony Posh ด้วยนะครับไปแล้วครับ